เชื่อไหมเวลาใส่แมสแล้วจะพูดอู้อี้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง โอ้ผมรู้ดีผมรู้ดีรู้เนาะอยู่ตัวรับดี ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
โทมิ
โดนี่
ผมอินดี้วันนี้เรา มาต่อเพลงกันนะครับสถานการณ์ช่วงนี้ไม่ปกติเนาะหญิงเนาะ อาการไม่ปกติครับเป็นบ้า นะแถวๆนี้ก็โรคร้ายระบาดถามว่าหนักไหมก็ มันหนักอยู่นะแถวนี้นะ นานๆทีผมมาคนนึง แต่ว่าที่เขตเราอะที่เขตชลบุรีหรือระยองเราอะที่มันมีก็มันจะอยู่ไกลเราอยู่ตอนนี้ นะแต่ว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นนะครับเราก็เลยต้องป้องกันไว้นี่ครับผมโดยการ ใส่แมสครับผม ใส่แมสใส่ แมสใส่แมส บอกว่าอยู่ใกล้ๆกันอยู่ให้อยู่ไกลๆห่างๆกันแล้วมันก็ยังตีกันไปต้อยกันอีก
นี่ไงครูนี่ห่างกันอ่ะ
ช่องว่างระหว่างเราสองคน
ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวติดขึ้นมานี่มึงเอ้ย ติดยัง
อยู่ห้องแอร์
ติดศูนย์นะติดยัง นะวันนี้เรามาต่อเพลงกันนะครับเพลงที่พี่น้อง FC เรียกร้องเข้ามาเยอะเลยบูนานมากเพลงนี้ ตั้งแต่เราเริ่มต่อรำวงแบบเป็นจริงเป็นจังเพลงนี้ก็ถูกแนะนำเข้ามาเรื่อยๆแต่เราไม่ได้เล่น เพราะว่าคุณหมูมองว่ามันยากนะครับมันยากแล้วก็เพลงเหมือนเป็นเพลงเฉพาะถิ่นนะเฉพาะถิ่นก็คือหมายถึงว่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันเป็นจังหวัดใช่ไหมพี่พี
ครับ
มันเป็นจังหวัดสระบุรีอย่างเงี้ยพอเล่นเพลงนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะมีคนถามเราอีกทำไมไม่ต่อเพลงของระยองบ้างเนี่ย แต่ว่าวันนี้เรามาต่อเพลงตามคำเรียกร้องของพี่น้อง FC นะครับ รำวงสระบุรีนะครับนะความยากของเพลงนี้ก็อยู่ที่ท่อนร้องนะครับท่อนร้อง มวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงก็คือตอนที่เขาไล่อำเภอไปถ้าเป็นการร้องเพลงธรรมดาเนี่ยการให้นักร้องร้องอ่ะมันจะง่ายตรงที่ว่ามันจะมีคำพ้องเสียงคำคล้องจองอะไรเงี้ย นะแต่ว่าพอเรามาต่อเป็นโน้ตแบบนี้เราจะไม่เห็นเนื้อร้องไม่เห็นคำคล้องจองของมันเราก็จะได้เดาโน้ตเดาทำนองว่าเฮ้ยมันควรจะไปแบบนี้อะไรเงี้ย นะครับความยากอยู่ตรงนี้นะครับ นะแต่ถ้าเป็นทำวงสตริงหรือวงลูกทุ่งเนี่ยคุณหมูง่ายเลยนะไม่ยากขนาดนี้ อันนี้เป็นแตรวงมันจะยากที่ทำนองมัน มันซับซ้อนนะครับแนะนำสมาชิกกันหน่อยครับผมวันนี้ก็ คุณหมูพยายามที่จะไม่ให้มาครบนะครับนะเพราะว่า เราต้องการที่จะทำให้ห้องมันกว้างขึ้นนะลดจำนวนประชากรลงไปนะครับทำให้ห้องมันกว้างขึ้นเว้นระยะห่างได้ นะจากเดิมเรามี17คนวันนี้เราก็มาแค่12นะวันนี้แก้มบุ๋มมา แก้มบุ๋มได้ไวเลสด้วยนะครับนี่ ขอบคุณพี่ไก่วิโรจน์ใช่ไหม พี่ไก่วิโรจน์ FC จากไหนนะจำได้ไหม เฮ้ยไม่รู้จักจำไม่รู้จักจำ พี่ไก่วิโรจน์ FC จากสมุทรปราการส่งไวเลสมาให้เป็นรุ่นเดียวกับที่แอมใช้อยู่เลยแต่ว่าคนละย่านความถี่นะครับมันก็เลยใช้ร่วมกันได้ใช้พร้อมกันได้นะครับนะแอมก็มาครับผม ผมใส่แมสก่อนนี่ พี่ช้างมา พี่กั้งมา วันนี้พี่กั้งไม่ตีฉาบมั้ย หนัก
ไม่ค่ะมีคนตีอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่คนเนี้ยน้อง
น้องตี
ช่วงนี้น้องมาแรง
เฮ้ยงอน
หนูมาตีขิงก็ได้
ก็ช่วงนี้น้องจิ๋วมาแรงมากนะครับ ลงคลิปไป 2-3 วันก็ยอด 60,000 กว่าแล้วตอนนี้ น้องจิ๋วคุณหมูไม่ได้เชิญมานะครับไม่ได้เรียกมาเพราะว่าคุณแม่เขาค่อนข้างซีเรียสนะช่วงนี้เรื่องโรคนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเรียกมานะเขามาอยู่แล้ว นะแต่คุณหมูดูจากถ้าลักษณะเขาเหมือนเขาซีเรียสค่อนข้างซีเรียสเรื่องโรคภัย นะคุณหมูก็เลยไม่ได้เรียกมานะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงลูกนะครับพี่โอ้ก็มาครับ นี่ตัวอันตราย เพิ่งไปเตะบอลมา
ครับ
ใส่แมสอยู่ครับ
ก็เลยให้ทุกคนห่างๆเลยนี่
เตะบอลใส่แมสอยู่ครับ
อ๋อเตะบอลใส่แมส <laughs> เตะบอลเสร็จแล้วก็เข้ามานี่เลยนะครับตอนนี้ให้ทุกคนอยู่ห่างๆไว้นะครับนี่พี่เพลงก็มา พี่เพลงก็อันตรายนะครับเมื่อคืนไปเที่ยวทะเลทองมา
เฮ้ย
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าไปเที่ยวทะเลทองก็เลยอยู่ให้ทุกคนอยู่ห่างๆไว้นะครับ ทะเลทองเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย
วันนั้นไปอยู่อ่ะจำได้ปะ
ดีครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
จำอ้าวเขาไม่ปิดเหรอช่วงนี้
ปิดแค่ข้างในครับ
เฮ้ยไม่วันนั้นอะ
ปิด แค่ข้างนอก
วันนั้นขับรถผ่านนะ ยังเห็นครูไปกับพี่เพลง
เฮ้ย
ก็เดินคู่กับพี่เพลง
ไม่ก็เลยถามไงว่าช่วงนี้เป็นไงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปก็เลยถามเพลงไงเพลงไปช่วงนี้ เลิกพูดเรื่องนี้ <laughs> ลืมไปเมียดูอยู่ <laughs> เมียดูทุกคลิปเลยพักนี้นะพี่ตะวันก็มานะพี่ตะวันนี้เป็นคนมีอาการนะครับ จบ
จบ
นึกอะไรไม่ออก <laughs> พัดก็มาครับพัดนะบักพัดนี่ช่วงนี้บวมขึ้นเยอะเลย กินตั้งแต่กินเยอะใช่ไหมแอม มันบวมวันนั้นที่ไปไอ้ลาดกระทิงอ่ะเห็นรูปไอ้พัดถ่ายเดี่ยวนั่งเป่าอยู่ข้างหน้าก็บวมเป่ง หุ่นนี่ก็อืดเป็นอึ่งแล้วเนี่ย ปีเตอร์ก็มา
กินแต่ไส้กรอก
พี่ตอง ผักหวานไปไหนวันนี้
น้องไม่มา
พ่อไม่อนุญาตให้ออกจากบ้านนะครับ ครับหญิงก็มาครับผม หญิงก็มา
น้องออมก็มานะคะ
ก็ประมาณนี้มา12คน
ครับ
ปกติทีมงานเรามี17คนนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้พี่พีถ่ายพี่พีก็มา เดี๋ยววันนี้ให้พี่พีถ่ายเพราะว่าแก้มเกตก็ไม่มานะครับทางบ้านแก้มเกตกับผักหวานเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเปราะบางนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ออกจากบ้านแล้ว เนาะ
พี่จิริก็ไม่มานะคะคุณลืมพี่จิริเหรอคะ
เอลิเหรอ เอลิก็มีเหรอ
ใช่ค่ะใช่จิริมี
ลืมสิริ เนาะไอไปตอนไปงานลาดกระทิงเราก็ไม่ได้พูดถึงมันเลยเนาะ
เอามันไปด้วยเหรอ เอาไปไหม
ไม่ก็คือมันไม่ได้ไปไง
ใช่เหรอ
เวลาใครไม่ได้ไปอ่ะเราควรจะบอก FC บอกคนดูเขาว่าเฮ้ยคนนี้ไปนู่นไปนี่นะเราแต่เราไม่ได้พูดถึงเลย ไอตองอยู่
ไม่รู้เอาแล้วงานนั้นฉันได้ไปไหม
ลืมบางทีลืมบางทีเราลืมพูดถึงนะคนไม่มาเนาะนะเพราะว่ามันก็ไม่รู้สึกว่าขาดใครไป อ่ะมาดูกันนะครับสำหรับเพลงรำวงสระบุรีวันนี้เพิ่งจะต่อจบเมื่อกี้นะครับยังไม่ได้ย้ำยังไม่ได้ทวนให้มันดีเดี๋ยวเราจะมาดูรอบทวนกัน มา ตรงเนี้ยตรงท่อนร้องอ่ะตรงท่อนร้องที่เขาไล่อำเภอน่ะมวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงก็ใส่เสื้อลายคือเขาเลยร้องเป็นพืชติดกันเป็นพืชไปเลย ไม่มีช่วงไหนเด่นช่วงไหนด้อยแล้วเหมือนเป็นการแหล่มากกว่า มันก็เลยงงตอนนี้ทำนองงงมากมีแต่แอมที่จำได้ แต่ตอนต่อเพลงกันนะเมื่อกี้ต่อเพลงหน้าคอมอันนี้เก่งเก่ง อันนี้จะได้ก่อนพี่แอมอีก แต่พอผ่านไปสัก2 นาที เครื่องพี่แอมติดอันนี้น็อกเครื่องน็อกเอาท่อนร้องใหม่ท่อน B ใหม่นะครับถ้าท่อน B ได้นี่ก็สบายแล้ว เปลี่ยนต่อวันนี้เรามีโปรแกรมต่อ2เพลงนะครับแต่ว่าเอาเพลงสระบุรีก่อนเนาะ พร้อม มวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดง one two three ไป แก้ไข ตรงนี้ฟังทำนองนะเล่นให้เป็นทำนองเดียวกัน แต่เดดเทเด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 เทเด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 เทเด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 นะ หนึ่งสองสามไป เอาใหม่ไว้ที่ one two three เอ้า ตรงนี้ออกเสียงว่า แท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 ตัดสองอันหน้าแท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  ขอห้องที่ห้านะครับ แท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  one two three ไป ได้ไหมเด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  ไปสองข้างหลังพวกข้างหลังมาเลย เอาพ่อ ไปครับ โอเค เพลงนี้รำวงสระบุรีก็ฟังแล้วก็ จริงๆเราเพิ่งซ้อมกันไม่กี่รอบเองนะ <laughs> หลังจากต่อเพลงจบแล้วปกติเราต้องซ้ำประมาณ 4-5 ถึง 10 เที่ยว ถึงจะให้จำโน้ตได้แต่ว่า วันนี้เราอยากรีบซ้อมรีบกลับนะครับด้วยสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเนาะแต่ว่าคือเราจำเป็นต้องซ้อมนะครับก็เลย ต้องซ้อมนะรีบซ้อมรีบกลับ วันหลังค่อยมาทวนเอาแล้วกัน เนาะเดี๋ยวเหลืออีกเพลงนึงนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ